สวัสดีครับวันนี้เรามาทำงานกันนะครับวันนี้ดูครับ นี่ งานครับ นี่ครับทำฝ้า ทำกลางคืนครับ นี่ครับ ใครที่มา เข้ามาชมผมก็ขอให้รวยๆเฮงนะครับ นี่ครับ นี่ ฝีมือครับช่างฉาบเรา นี่ยังฉาบ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับทีมงานครับ ทีมงานใส่กระจกครับ นี่ทำกระจกใส่กระจกด้วยฝ้าด้วย นี่ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่เดินนี่ครับ ช่างใหญ่
เขาเขาทั้งในเข้าไป
มีบัตรแล้วเข้าได้เลยครับ เดี๋ยวถ่าย YouTube สักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ช่างใหญ่ไปแล้ว เอานี่ตามไปอีกคนครับตามไปอีกคนนึงครับโอ้โห เออมาครับ ถ่ายทักทายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย นี่ นี่ครับช่างสีครับนี่ช่างสีครับ นี่ครับนี่ งานเราวันนี้ครับทำกลางคืนครับ งานกลางคืน ก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ห่างไกลจากโควิด ปลอดภัยทุกคน ใครที่รับชมผมก็ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับ นี่ครับคลิปนี้ก็มีอะไรมาก ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับผม